สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในห้องเรียนคณิตศาสตร์ โดยครู earn เองค่ะ ห้องนี้ก็จะเต็มไปด้วยความรู้ทางคณิตศาสตร์นะคะ พร้อมกับจะช่วยนักเรียนเนี่ยแก้ไขปัญหาทางคณิตศาสตร์ได้ค่ะ วันนี้เราจะไปเรียนเรื่องอะไรกัน ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ มาค่ะพี่พี่ป หก สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนไปพร้อมๆกันนะคะ มีชื่อเรื่องว่าผลคูณร่วมที่น้อยที่สุด หรือเรียกมันว่าคอรนค่ะอ่าภาคที่แล้วเรารู้จักหรมไปแล้วแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เรามารู้จักเจ้าคอรนบ้างค่ะว่าคอรนเนี่ยคืออะไรอ่ะเรามาดูความหมายกันก่อน เขาบอกว่าคอรนของจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป หมายถึงจำนวนนับที่น้อยที่สุดนะคะ ที่หารอ้าววันนี้เป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุดนะคะ ที่หารด้วยจำนวนนับเหล่านั้นได้อย่างลงตัวอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเราเนี่ยจะหาเจ้าคอรนอได้ด้วยวิธีอะไรบ้าง เอาละค่ะ เรามาดูวิธีแรกนะคะของการหาคอรนอค่ะ ก็คือ หาคอรนอโดยการแยกตัวประกอบนั่นเองอ่าคุ้นๆเหมือนตอนหรมไหมเอ่ยอ่าเอาละค่ะ ถ้างั้นเรามาหาคอรนอกันนะคะ ข้อที่หนึ่งบอกว่าหาคอรนอของ สี่สิบแปด และ ห้าสิบหกอ่ะ อันดับแรกเลย แยกตัวประกอบใช่ไหม เด็กๆ แยกตัวประกอบของ สี่สิบแปด และ ห้าสิบหก ก่อนค่ะอ่าเด็กเขียนวิธีทำแบบนี้เลยนะ แล้วก็เขียนเลย สี่สิบแปด เท่ากับอ่าตัวประกอบของ สี่สิบแปด คืออะไรบ้างคะ อะไรเอ่ย คูณกันได้ สี่สิบแปด หก คูณกับ แปด ถูกต้องไหมอ่าหกคูณกับแปด แต่ หก กับ แปด แยกต่อได้ถูกไหมคะ การแยกตัวประกอบต้องเป็นจำนวนเฉพาะหรือตัวประกอบเฉพาะคูณกันอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นค่ะ สี่สิบแปด เราแยกตัวประกอบได้เป็น สองคูณสองคูณสองคูณสอง และคูณ สาม ค่ะ อันดับต่อไปค่ะ เรามาแยกตัวประกอบของ ห้าสิบหก อ่ะ ห้าสิบหก ตัวประกอบคืออะไร ห้าสิบหก คืออะไรคูณกันคะ แปด คูณกับ เจ็ด ถูกไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นแยกตัวประกอบเราจะเขียน แปด อย่างนี้เลยได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะ แปด ยังไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะ อ่ะ เราเขียนลงไปเลยเอาล่ะ ตอนนี้ครู earn แยกตัวประกอบของ สี่สิบแปด และ ห้าสิบหก ได้แล้ว ถัดไปค่ะ เรามาดูกันว่าเราจะหาคอรนอยังไง ควรให้เด็กๆสังเกตแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตเลยว่าตัวประกอบของทั้ง สี่สิบแปด และ ห้าสิบหก มีอะไรที่ซ้ำกัน อันดับแรกเอาที่ซ้ำกันก่อน เด็กๆเห็นอะไรคะ สองคูณสองคูณสอง อยู่สามตัวถูกไหมอ่ะ มาดูที่ตัวประกอบของ สี่สิบแปด มีไหมมีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอมีแบบนี้นะ เด็กๆจับเขาเป็นหนึ่งก้อนเลย อ่า จับเขาเป็นหนึ่งก้อน เด็กๆได้แล้วหนึ่งก้อนถูกไหมคะ ถัดไป นอกจากนี้มันยังมีอะไรอีกคะ มันยังมีสองและยังมีสามที่คูณกันอยู่ได้สี่สิบแปดและยังมีเจ็ดที่คูณกันอยู่ได้ห้าสิบหกถามว่าคอรนอเราจะตัดพวกนี้ทิ้งไหม ไม่ตัดทิ้งนะคะ เพราะถ้าไม่มีสองไม่มีคูณสองไม่มีคูณสามเราก็จะหารสี่สิบแปดลงตัวไหม อ่ามันก็จะหารลงตัวเหมือนกันแต่มันจะไม่ครบ ถามว่าถ้าไม่มีเจ็ดจะหารห้าสิบหกลงตัวไหม ก็หารลงตัวแต่มันจะไม่ครบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราเก็บให้ครบค่ะ ให้เด็กๆนำมันมาเป็นหนึ่งก้อนของมันเลยอ่าหนึ่งก้อนของมัน สองนี่ก็หนึ่งก้อนของมันนะคะ และ สามก็คืออีกหนึ่งก้อนค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีก้อนสีแดงก้อนใหญ่หนึ่งก้อน ก้อนสีเขียวก้อนสีม่วงและก้อนสีดำ เราจะมาสรุปคำตอบกันค่ะได้ว่า ค่ะเด็กๆ เมื่อเราได้มาแบบนี้แล้วเราจะสามารถสรุปคำตอบได้ว่าคอรนอของ สี่สิบแปด และ ห้าสิบหก คืออ่ะเอาที่เราจับเขาเป็นเซตเป็นกลุ่มเนี่ยมาเลยค่ะอ่ะอันดับแรกเอาสีแดงก่อนเนาะเยอะสุด มันมีสองชุดที่ซ้ำกันถูกไหมเอามาชุดเดียวกันค่ะ ก็คือสองคูณสองคูณสองอ่ะถัดไปเอาก็เอาเจ้าสามก้อนนี้มาด้วยอ่ะก้อนสีม่วงก็คือคูณสองก้อนสีดำก็คือคูณสามและสุดท้ายค่ะก้อนสีเขียวก็คือคูณ เจ็ดค่ะ สุดท้ายเราแค่หาผลคูณตรงนี้ออกมาก็จะได้ออกมาเป็น สามร้อยสามสิบหก ค่ะ เพราะฉะนั้นคอรนอของ สี่สิบแปด และ ห้าสิบหก ก็คือ สามร้อยสามสิบหก นั่นเองค่ะ อ่า เรามาตอบด้วยนะ ค่ะสำหรับข้อสองนะคะ เราจะหาคอรนอของ สามสิบหก เจ็ดสิบสอง และ หนึ่งร้อย อ่า เราขยับมาเป็นหาคอรนอของ สาม จำนวนแล้วนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แยกตัวประกอบออกมาก่อน อ่ะ สามสิบหก อะไรคูณกันได้ สามสิบหก คะ นั่นก็คือ สี่คูณกับ เก้า ถูกไหมคะ อ่า แต่เราจะต้องแยกให้มันเป็นตัวประกอบเฉพาะให้ได้ นั่นก็คือได้เพราะว่า สองคูณสองคูณสามและคูณสามนั่นเองค่ะ อ้าว ถัดมา เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง สำหรับเด็กๆที่คิดออกมาไม่ได้หนึ่งบรรทัดแบบนี้นะคะ ในการแยกตัวประกอบยังจำต้นไม้ของครูเอิญได้ไหมคะ อ่า การแตกกิ่งออกมา อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยว เจ็ดสิบสอง ครูเอิญจะไปแตกกิ่งต้นไม้ในกระดาษทดก่อน แล้วค่อยมาเขียนการแยกตัวประกอบดีไหม อ่ะ เรากลับมาหากระดาษทดของเรา อ่ะกระดาษทดของเรามีประโยชน์นะคะเราต้องการแยกตัวประกอบของเจ็ดสิบสองใช่ไหมอ่ะเราเขียนไปเลยเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองอะไรคูณกันได้เจ็ดสิบสองบ้างติ๊กตอกติ๊กตอกเก้าคูณอะไรคะ เก้าคูณกับแปดได้เจ็ดสิบสอง เก้าเป็นตัวประกอบเฉพาะหรือยังยังอ่ะแยกต่อนั่นก็คือสามคูณสาม แปดเป็นตัวประกอบเฉพาะยังคะยังค่ะอ่ะเราแยกแปดต่ออ่ะควรให้เป็นสองคูณสี่ สองได้แล้วหยุดได้แล้วเนาะสามกับสามก็หยุดได้แล้วสี่ล่ะคะสี่ยังไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะอ่ะแล้วเราแยกสี่ต่อเป็นสองคูณสองเราจึงได้ว่า เจ็ดสิบสองเนี่ยเมื่อแยกตัวประกอบก็คือสามคูณสามคูณสองคูณสองคูณสองเอาปลายกิ่งของต้นไม้ที่เราแตกเนี่ยออกมาเขียนเนาะอ่ะก็จะได้เป็น สองคูณสอง คูณสองคูณสามและคูณสามนั่นเองค่ะเอาละถัดไปหนึ่งร้อยแยกตัวประกอบของหนึ่งร้อยอ่ามาเรามาแตกกิ่งต้นไม้กันอีกอ่ะหนึ่งร้อยอะไรคูณกันได้หนึ่งร้อยคะอ่าสิบคูณ สิบได้หนึ่งร้อยอ่ะสิบใช่จำนวนเฉพาะตัวประกอบเฉพาะไหมไม่ใช่เอาแตกต่อ ก็คืออ่ะควรเอาห้ามาคูณสอง สิบตรงนี้ก็คือห้าคูณสองสุดกิ่งยังคะสุดแล้วอ่าเอาปลายกิ่งมาเลยค่ะห้าคูณสองคูณห้าคูณสองเอาไปเขียนเลยค่ะก็จะได้ว่า ควรขอเขียนเรียงตัวเลขนิดนึงเนาะก็เป็น สองคูณสองคูณห้าคูณห้าอ่าเราสลับที่กันได้ถัดมาคราวนี้เรามาจับกลุ่มให้มันก่อนค่ะเรามาจับกลุ่มให้มันก่อนตอนนี้เด็กๆเห็นอะไรที่มันพอจะเป็นกลุ่มเดียวกันได้คะทั้งสามบรรทัดอืมสองคูณสองถูกไหม สองคูณสองอ่าอยู่สองตัว อันนี้ควรขอรวมเป็นหนึ่งก้อนแบบนี้อ่าควรได้ละก้อนสองคูณสองถัดไปเด็กๆเห็นก้อนอะไรอีกอ่าควรเห็นนะเห็นแล้วนะตอนนี้เด็กๆเห็นเหมือนควรไหมก็คือก้อนของ ก้อนของอะไรดีเด็กๆเห็นไหมก้อนของสามคูณกับ สามอ่าเด็กๆพอมันเป็นสามตัวแบบนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นนะว่าจะต้องมีซ้ำกันเนี่ยทั้งสามบรรทัดขอแค่ซ้ำกันสองบรรทัดก็ได้อ่ะตอนนี้ครู earn มีสามคูณสามแบบนี้อ่ะ อีกหนึ่งก้อนย้ำอีกครั้งนึงนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องมีสามคูณสามทั้งสามบรรทัดเนาะก็มีสามคูณสามแค่สองบรรทัดก็ได้อ่ะแล้วก็รวมกันเลยได้หนึ่งก้อนถัดไปอีกมีอะไรที่มันจะรวมกันได้อีกไหมอ่ะไม่ได้แล้วเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นอีกก้อนก็คือก้อนคูณสองอ่ะก้อนคูณสองเฉยๆและก้อนสุดท้ายของเราก็คือเจ้า ห้าคูณห้าแบบนี้อ่าคราวนี้เราสรุปคำตอบได้แล้วใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเราไปสรุปคำตอบกันดังนั้นคอรนอของ สามสิบหก เจ็ดสิบสอง และ หนึ่งร้อย คือเอามาใส่เลยค่ะอ่ะเอาเซตแรกมาใส่ก่อนกลุ่มแรกเจ้าก้อนแรกคือก้อนสีแดงมีสองคูณสองซ้ำกันอยู่สามบรรทัดใช่ไหมเอามาเพียงแค่หนึ่งบรรทัดพออ่ะสองเป็นตัวแทนเนาะสองคูณสองถัดไปเจ้าก้อนสีเขียวก็คือสามคูณสามอ่ะก็เอามาลงมาแค่สามคูณสามถัดไปอีกค่ะเหลืออะไรอีกคะอ่ะเจ้าน้องก้อนสีม่วงก็คือสองเฉยๆใช่ไหมเอาคูณสองเข้าไป และสุดท้ายค่ะคือก้อนสีดำห้าคูณห้าอ่า ครบแล้วค่ะเด็กๆหาผลคูณออกมาได้คือ หนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองค่ะแล้วเด็กๆก็ไปเขียนต่ออบต่ออ่า อ่ะคราวนี้เด็กๆมาดูกันค่ะเจ้าตัวคอรนอเนี่ยจะมีค่ามากหน่อยนะเพราะเด็กๆจะต้องนำมาคูณกันใช่ไหมไม่ต้องตกใจนะคะสำหรับวิธีที่สองนะคะที่เราจะใช้ในการหาคอรนอได้นั่นก็คือการหารนั่นเองค่ะอ่าเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้การหารยังไงเนาะในการหาคอรนออ่ะข้อที่หนึ่งบอกว่าหาคอรนอของสิบและเก้าสิบห้าอ่ะเรามาดูกันค่ะเดี๋ยวเราจะใช้การหารเหมือนกับตอนหอรมอเลยคือหารอะไรคะหารสั้นนั่นเองอ่ะอ่ะพอเราใส่เครื่องหมายหารสั้นเสร็จแล้วนำตัวที่เราต้องการหาคอรนอลงไปใส่เลยค่ะอ่ะนั่นก็คือสิบแล้วก็เก้าสิบห้าคราวนี้เรามาดูว่า จำนวนเฉพาะหรือตัวประกอบเฉพาะไหนเนี่ยที่มันหารสิบและเก้าสิบห้าลงตัวอ่ะเด็กๆว่าตัวอะไรดีคะลงท้ายด้วยศูนย์หรือห้าแบบนี้ไม่พ้นห้าแน่เลยควรขอใช้ห้าก่อนเนาะนั่นก็คือ ห้าอ่ะควรเอาห้าหารสิบได้สองเอาห้าหารเก้าสิบห้าได้เป็น สิบเก้าค่ะอ่าเอาล่ะถัดไปเด็กๆดูค่ะตอนนี้ผลหารของเราคือสองและสิบเก้าครูถามหน่อยมีอะไรหารสองและสิบเก้าพร้อมกันได้ลงตัวอีกไหม มีไหมคะไม่มีแล้วนอกจากหนึ่งถูกไหมคะในเมื่อไม่มีอะไรมาหารผลหารก็คือสองกับสิบเก้าได้ลงตัวแล้วนอกจากหนึ่งให้เด็กๆหยุดเลยค่ะหยุดหยุดเลย แล้วเรามาสรุปคำตอบกันว่าตอนสรุปนะคะเราก็เขียนก่อนดังนั้นคอรนอของสิบและเก้าสิบห้าคือให้เด็กๆนำนี้เลยค่ะนำตัวหารมา คูณกับผลหารที่ได้นั่นก็คือให้นำห้า มาคูณกับสองและมาคูณกับสิบเก้านั่นเองอ่ะได้คือหนึ่งร้อยเก้าสิบนั่นเองค่ะแล้วเราก็ตอบได้เลย ค่ะมาดู ข้อที่สองกันต่อค่ะ หาครนของ หกสิบหก และ หนึ่งร้อยสามสิบสอง อ่าเอาล่ะ เราตั้งเลยค่ะ ใช้หารสั้นเหมือนเดิมเนาะอ่ะหกสิบหก และก็ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คราวนี้ค่ะเด็กๆ อะไรเนี่ยที่มันหาร หกสิบหก และ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ได้ลงตัวแบบพร้อมกัน อ่ะเด็กๆว่าอะไรคะคำตอบก็คือ สิบเอ็ด นั่นเอง อ่ะควรเอา สิบเอ็ด มาหาร สิบเอ็ด หาร หก ได้ สิบเอ็ด หาร หกสิบหก ได้ หก สิบเอ็ด หาร หนึ่งร้อยสามสิบสอง ได้อะไรคะ นั่นก็คือได้ สิบสอง อ่า เราหยุดเลยไหมคะ หยุดเลยไหม ยังไม่หยุด เราต้องหารต่อค่ะ เพราะ หก กับ สิบสอง มีจำนวนที่มาหารพวกมันสองตัวเนี่ยได้ลงตัวพร้อมกัน อ่ะ เพราะฉะนั้นควรหารต่อ อะไร หาร หก กับ สิบสอง ได้ลงตัวคะ จริงๆ สามารถใช้ หก ได้ไหมควรถามหน่อยใช้ หก ได้ไหม จริงๆ ใช้ หก ก็ได้ แต่ หก ควรไม่เอา เพราะว่าครู earn ต้องการที่มันเป็นจำนวนเฉพาะด้วย อ่ะ เพราะฉะนั้นควรขอใช้ สอง อ่ะนะ ควรขอใช้ สอง สอง หาร หก ได้ สาม และ สอง หาร สิบสอง ได้ หก เราหยุดไหมคะ ไม่หยุด เพราะว่าทั้ง สาม และ หก ยังมีจำนวนเฉพาะมาหารมันได้อย่างลงตัวอีก เพราะฉะนั้นควรต่อค่ะ ควรใช้ สาม อ่ะ หารได้ สาม หนึ่ง สาม สาม หก อ่ะ คราวนี้หยุดหรือเปล่า อ่า เราต้องหยุดหารแล้วค่ะ เพราะว่าทั้ง หนึ่ง และ สอง เนี่ย มีเพียงแค่ หนึ่ง เท่านั้นที่หาร สอง ตัวเนี้ยลงตัว อ่ะ เราหยุดเลย พอเราเจอเหตุการณ์แบบนี้หยุด แล้วเราก็จะไปสรุปคำตอบได้เลยค่ะ ดังนั้นครนของ หกสิบหก และ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะคะ ก็คือให้เด็กๆนำนี่เลยค่ะ นำเจ้าผลตัวหารนะคะ นี่ข้างหน้าตรงนี้มาคูณกันกับผลหารค่ะ นั่นก็คือ สิบเอ็ด คูณ สอง คูณ สาม คูณ หนึ่ง และคูณ สอง นั่นเองค่ะ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ ได้ออกมาเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่สามกันต่อเนาะสำหรับข้อที่สามของเราเขาบอกว่าหาครนของ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ และ สี่สิบเก้า เด็กๆคะ ตอนนี้ครนของเราเพิ่มเป็นสามตัวแล้วนะ การหาครนโดยใช้การหารแบบสามจำนวนนับเนี่ยจะพิเศษนิดนึง แต่จะพิเศษยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ อันดับแรกตั้งหารสั้นเหมือนเดิม ค่ะ เมื่อตั้งหารสั้นอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ คราวนี้ค่ะเด็กๆ หาจำนวนมาหารค่ะ แต่ขอดาวไว้นิดนึงว่าจำนวนที่มาหารเนี่ยจำนวนที่เราจะนำมาหารเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องหารทั้งสามตัวเนี่ย ลงตัวพร้อมกัน อ่า ยังไงยังไงยังงงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวควรอธิบายเพิ่มเติมให้ เมื่อเราหาจำนวนที่จะมาเป็นตัวหารเนี่ย ตอนสองจำนวนเมื่อกี้จะต้องหารลงตัวพร้อมกัน ทั้งสองจำนวนใช่ไหมคะแต่สำหรับหารการหาครนของสามจำนวนไม่จำเป็นว่าตัวหารจะหารลงตัวพร้อมกันสามจำนวนขอเพียงแค่หารลงตัวพร้อมกันสองจำนวนก็พอค่ะอ่ะขอแค่สองจำนวนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเด็กๆว่าเอาอะไรหารดี ถ้าควรใช้สองได้ไหมสมมุติควรใช้สองถามว่า ค่ะหากครู earn ใช้สองมาเป็นตัวหารอ่ะเรามาดูว่าหารได้ไหมสองหารยี่สิบแปดลงตัวไหมลงตัวอ่ะโอเคสองหารเจ็ดสิบลงตัวไหมอ่ะลงตัวเหมือนกันโอเคแต่ถามว่าสองหารสี่สิบเก้าลงตัวไหมไม่ลงตัวถูกไหมคะแต่ถามว่าใช้สองเป็นตัวหารได้ไหมคำตอบคือได้เพราะตัวหารเนี้ยขอเพียงแค่หารลงตัวแค่สองตัวเนี่ยก็พอแล้วนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นครู earn จะขอใช้สองเลยแล้วกันเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นสองหารสิบ ยี่สิบแปดได้สิบสี่ สองหารเจ็ดสิบได้สามสิบห้าและสองหารสี่สิบเก้ามันหารไม่ลงตัวถูกไหมอ่ะสองในเมื่อสองหารสี่สิบเก้าไม่ลงตัวให้เด็กๆดึงมันลงมาเลยค่ะไม่ต้องหารนะตัวไหนหารไม่ลงตัวไม่ต้องหารดึงลงมาเลยสี่สิบเก้าแบบนี้อ่ะคราวนี้เรามาตั้งหารต่ออ่ะเรามาตั้งหารต่อ สิบสี่ สามสิบห้า สี่สิบเก้าโอ้อันนี้ชัดเจนมากใช้เจ็ดหารได้เลยอ่ะควร ครูขอใช้เจ็ดหารเจ็ดหารสิบสี่ได้เป็นสอง เจ็ดหารสามสิบห้าได้เป็นห้าและสุดท้ายเจ็ดหารสี่สิบเก้าได้เป็นเจ็ดนั่นเองค่ะอ่ะตอนนี้ผลหารของเราคือสอง ห้าและเจ็ดครูถามหน่อยค่ะเราควรหยุดหารหรือว่าหารต่อไปคะ อ่ะคำตอบก็คือเด็กๆหยุดหารได้เลยเพราะว่าสามตัวเนี้ยสอง ห้าและเจ็ดเนี่ยมันไม่มีอะไรหารลงตัวละนอกจากหนึ่ง ถึงจะจับคู่ว่าอะอะไรหารแค่สองกับห้าลงตัวอ่ะก็เป็นแค่หนึ่ง อะไรหารสองกับเจ็ดลงตัวก็แค่หนึ่งเหมือนกันอะไรหารแค่ห้ากับเจ็ดลงตัวก็แค่หนึ่งมีเพียงแค่หนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆก็หยุดหารได้เลยค่ะหยุดหารหยุดหารและมาสรุปคำตอบได้เลยค่ะดังนั้นครนของยี่สิบแปด เจ็ดสิบและสี่สิบเก้าก็คือนำ ตัวหารนะคะมาคูณกับผลหารทั้งหมดเลยค่ะก็จะได้ว่าสองคูณเจ็ด คูณสองคูณห้าและคูณเจ็ดค่ะคำตอบออกมานะคะก็ได้ว่าเก้าร้อยแปดสิบค่ะเด็กๆแล้วก็เขียนตอบด้วยนะคะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างข้อสุดท้ายกันเลยนะคะเขาบอกว่าหาครนของสี่สิบสี่ หกสิบหกและหนึ่งร้อยสามสิบสองอ่ะตั้งหารสั้นเลยค่ะเด็กๆตั้งหารสั้นเลยสี่สิบสี่ หกสิบหกและหนึ่งร้อยสาม สิบสองอ่ะเด็กๆว่าเอาอะไรมาหารกันดีคะอ่ะเด็กๆจะใช้อะไรดี ถ้าจากที่สังเกตตอนนี้นะเด็กๆมันเป็นจำนวนคู่หมดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นใช้สองหารได้ไหมได้แน่นอนอยู่แล้วอ่ะเออควรใช้สอง สองหารสี่สิบสี่ได้ยี่สิบสอง สองหารหกสิบหกได้สามสิบสามและสองหารหนึ่งร้อยสามสิบสองได้หกสิบหกนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาหารต่อนะคะ คราวนี้เด็กๆว่าทำไงดียี่สิบสอง สามสิบสาม หกสิบหกเอาจำนวนไหนหารดีคะถ้าครู earn ใช้สิบเอ็ดได้ไหมครู earn ใช้สิบเอ็ด สิบเอ็ดหารยี่สิบสองได้สอง สิบเอ็ดหารสามสิบสามได้สามและสิบเอ็ดหารหกสิบหกได้หกอ่า ถามว่าเราควรหยุดยังคะยังยังไม่หยุดก่อนเนาะยังหารต่อได้อีกอ่ะหารต่อได้อีก คราวนี้ควรจะหารต่อค่ะเด็กๆว่าเอาอะไรมาหารดีอ่าควรเชื่อว่าพอมาถึงตรงนี้เนี่ยจะต้องมีเด็กแบ่งเป็นสองกลุ่มแน่กลุ่มหนึ่งบอกว่า หนูจะเอาสองหารค่ะ ถามว่าได้ไหมได้กับอีกกลุ่มบอกว่าหนูจะเอาสามหารค่ะครู earn ถามว่าได้ไหมก็ได้เหมือนกันอ่ะใช้สองไปแล้วควรขอใช้สามบ้างแล้วกันอ่ะควรจะใช้สามบ้างเอาสามมาหารบ้างเลยถามว่าสามหารสองลงตัวไหมไม่ลงตัวแต่ คอรนอสามารถทำได้ค่ะในเมื่อสามหารสองไม่ลงตัวไม่เป็นไรดึงสองลงมาเลยค่ะดึงมันลงมาเลยอ่าดึงสองมาแบบนี้เลยหารไม่ลงตัวใช่ไหมล่ะดึงมันลงมาสามหารสามลงตัวไหมลงตัวได้หนึ่ง สามหารหกลงตัวไหมลงตัวเหมือนกันได้สองนั่นเองเอาละหยุดหารไหม หยุดหารได้ยัง ไม่ยังหยุดหารไม่ได้เพราะนี่ค่ะมันมี จำนวนเฉพาะที่มาหารสองกับสองลงตัวพร้อมกันนะคะก็คือสองนั่นเองอ่ะหารต่อหารต่อเพราะฉะนั้นควรเอาสองมาหารค่ะสองหารสองได้หนึ่งถามว่าสองหารหนึ่งลงตัวไหมไม่ลงตัวเหมือนกันดึงมาลงมาเลยค่ะก็คือหนึ่ง สองหารสองลงตัวคือหนึ่งสุดท้ายแล้วค่ะไม่หารต่อแล้วเพราะฉะนั้นเรามาสรุปคำตอบเลยว่าสรุปคำตอบเหมือนเดิมค่ะเด็กๆนำผลหารนำตัวหารเนี่ยนำตัวหารทั้งหมดเนี่ย มาคูณกันกับผลหารค่ะอ่ะก็จะได้ว่า สองคูณสิบเอ็ดคูณสามคูณสองคูณหนึ่งคูณหนึ่งและคูณหนึ่งก็จะได้คำตอบออกมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสองนั่นจบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการหาคอรนอวันนี้นะคะหวังว่าเด็กๆเนี่ยจะเข้าใจนะคะแล้วก็ทำให้หาคอรนอได้มากยิ่งขึ้นควรขออย่างเดียวค่ะอย่าเอาไปสับสนกับการหาหอรมอนะ คะ เพราะว่าวิธีการหาหรมกับครนเนี่ยเราสามารถใช้วิธีเดียวกันได้เลย แต่เวลาเราสรุปคำตอบค่ะเด็กๆ และกระบวนการในการทำต่างกันอยู่นะคะ เด็กๆคงสังเกตเห็นแล้วแหละครู earn เชื่อว่าอย่างนั้นเนาะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็แล้วแต่เด็กๆจะเลือกใช้เลย และก็อย่าลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ อย่าลืมทำการบ้านแบบฝึกหัดของครู earn นะคะ เดี๋ยวครู earn เนี่ยค่ะจะบอกเนาะว่าให้เด็กๆเนี่ยทำแบบฝึกหัดหน้าไหนเนาะ เอาละค่ะ วันนี้เนี่ยครู earn ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเราไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าเนาะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย